ครับสวัสดีครับผม
เชิญครับ
ผม มี ที่ปรึกษาสักหน่อยครับคือผมมี ที่ดินอยู่หนึ่งแปลงนะครับ คือ มีโฉนดพร้อมทีนี้มีคนซื้อ เรายินยอมขายเรามีพี่น้องทั้งหมด10 คนนะครับ หนึ่งคนไม่ยอมเซ็นขายเนี่ยเราจะต้องทำยังไงครับผม
ที่ดินนี้มีชื่อทั้งหมด10คนเหรอฮะหรือเป็นที่มรดกยังไม่แบ่ง
เป็นที่มรดกครับอยู่ในแปลงเดียวกันหมด10
ยังไม่แบ่งเหรอ
คนพี่น้องครับครับผม
อ่า
อย่างนี้คุณพงศักดิ์
ทีนี้ เราขาย ครับผม
ที่แปลงนี้เป็นของใคร
เป็นของคุณพ่อครับผม
คุณพ่อแล้วคุณพ่อเสียแล้วใช่ไหม
ครับผมคุณพ่อเสียแล้วครับ
แล้วคุณแม่ล่ะ
แม่ก็เสียแล้วครับ
อืม
เสียไปก่อนคุณพ่อหรือคุณแม่เสียก่อนหรือคุณพ่อเสียก่อน
คุณพ่อเสียก่อนแล้วคุณแม่เสียตอนหลังครับผม
ที่ดินเป็นของใคร
ที่ดินเป็นของคุณพ่อครับอยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ
อย่างนี้นะที่ดินของคุณพ่อเนี่ยเมื่อคุณพ่อเสียเนี่ย ทรัพย์ของคุณพ่อเนี่ย แล้วที่ดินนี้ได้มายังไง
คือท่านมีลูก10 คนครับผมสายเลือดเดียวกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คำถามตรงตอบตรงคำถามนะก็คือหมายความว่าโฉนดที่ดินแปลงนี้เนี่ย
ครับผม
พ่อเนี่ยได้มาก่อนสมรสหรือระหว่างสมรส
เขาได้ก่อนสมรสครับผม
เออ
ได้มาจาก
พ่อมีก่อนสมรสใช่ไหม
ครับผม
ก็เป็นสินส่วนตัว แล้วใครเสียชีวิตก่อน
ครับผม คุณพ่อเสียก่อนครับแล้วคุณแม่เสียที่หลังครับ
เมื่อพ่อเสียชีวิตเนี่ยสินทรัพย์สินส่วนตัวก็ตกแก่คุณแม่หนึ่งส่วนแล้วก็พี่น้อง10
ครับผม
คนใช่ไหม
พี่น้อง10 คนครับ
ก็ตกแก่พี่น้อง10 ส่วนไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ใช่ไหมคุณพ่อเนี่ย
เขามีใบพินัยกรรม ผมก็ไม่ทราบนะคือพ่อตายแม่ตายแล้วก็มันเป็นของลูกครับในนามสกุลจดทะเบียนสมรสเนี่ยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาให้ชัดๆเพราะว่าอย่าไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าผมจะตอบกฎหมายผมต้องชัดไงหมายความว่าหนึ่ง
อ๋อ
พ่อเนี่ยได้ทรัพย์แปลงนี้มาก่อนแล้วมาอยู่กินกับแม่ใช่ไหม และมีลูกด้วยกัน10
ครับผม
คนใช่ไหม
ครับผม
และพ่อเนี่ยเสียชีวิตก่อน และแม่เนี่ยมาเสียชีวิตทีหลังใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับ
และใครเป็นผู้จัดการมรดกของพ่อ
พี่สาวครับ
และใครเป็นผู้จัดการมรดกของแม่
แม่เนี่ย ไม่ทราบเพียงแต่รู้ว่า รู้แค่ข้อเนี่ยข้อ
แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ยังไม่ได้ใส่ชื่อใครใช่ไหม
ครับยังไม่แยกออกไปครับเป็นแปลงเดียวกันยังไม่แยก
ยัง ไม่ยังเป็นกองมรดกอยู่ไหม
ครับกองมรดกมีชื่อทุกคนครับ ทุกคน
อ้าวแสดงไม่ใช่ คือแสดงว่าใส่ชื่อทุกคนเข้าไปในโฉนดแล้ว10 คนใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่มีชื่อแม่เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมด้วยใช่ไหม
ไม่มีครับผม
อย่างนี้คำถามก็คือหมายความว่าวันนี้เนี่ยโฉนดเนี่ยเป็นชื่อกรรมสิทธิ์ร่วม10 คน ทีนี้
ครับ
9 คนนี่จะขาย แต่อีก1คนเนี่ยไม่ขาย
ครับผม
จริงๆแล้วกฎหมายเนี่ยเขาก็บอกว่า
ครับผม
คือจริงๆไปบังคับให้เขาขายไม่ได้นะ
อืม
เมื่อกี้ถ้าเป็นพินัยกรรมเนี่ยถ้า เกิดเป็นมรดกเนี่ย ก็สามารถขายได้ แต่บังเอิญว่าเป็นที่ดินที่เป็น ส่วนสมมุติว่าเป็น10 ส่วน9 ส่วนขายไม่ใช่ หลักกฎหมายตรงนี้เนี่ยไม่ได้เอาเสียงข้างมากนะฮะหมายความว่า1 คนเนี่ยไม่ยอมขาย ทีนี้1 คนไม่ยอมขายเนี่ยก็มีวิธีเดียวก็คือหมายความว่าต้องคุยกับเขาเสีย
ครับ
ว่า1ทำไมไม่ขายอันที่1อันที่2ถ้าเกิดไม่ขายจริงๆก็ต้องมาคุยกันว่าที่ดินเยอะไหมฮะ
ก็คนละ1 ไร่ครับผม10 คนครับ
คนละ 1 ไร่ ก็แล้วแบ่งกันเป็นสัดส่วนยังว่าใครอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ครับ ไอ้ตรงนี้ ผมไม่ทราบครับมันเป็นที่ในแปลงเดียวกันครับ
เข้าใจไหมก็ 10 ไร่เนี่ย10
ผมไม่รู้
ไร่เนี่ยก็คือแบ่งคนละไร่ละไร่ละไร่เนี่ยทุกคนเข้าไปครอบครองทำประโยชน์ในที่หรือยัง
ครับผม ยังครับยังเป็นที่ว่างเปล่าอยู่ว่างเปล่าอยู่ครับ
เป็น ที่ทำอะไร
ก็เป็นหญ้ารกธรรมดาป่าละเมาะอะไรนี่นะครับ
ไม่ได้ปลูกพืชผลนะระวังเสียภาษีสูงนะ
ครับผม
ครับผม ก็อย่างนี้ก็คือหมายความว่าก็เรียกเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม ทีนี้ที่ผมถามเนี่ยผมจะดูว่าถ้าเกิดเขาแบ่งเป็นส่วนๆเช่นคนละไร่แล้วมีรั้วเลิกกันอะไรเรียบร้อยเนี่ยอย่างเงี้ยพอจะมีทาง
ครับ
แต่ถ้าถามว่า9 คน ขายอีก1 คนไม่ขายเนี่ยจะไปบังคับเขาขายไม่ได้นะฮะ
ครับ
อืม
ก็ต้องไปคุยกับอีกคนหนึ่งให้ได้นะคุณพงศักดิ์
ครับอ๋อถ้า
ผมพยายามถามทุกคำถามเนี่ย
อย่าง
เป็นเหตุผลทางกฎหมายนะเพราะว่าผมจะหาวิธีตอบให้ได้ว่าจะหาวิธีเลี่ยงว่าเอ๊ะถ้าไม่ให้อีกคนหนึ่งยินยอมเนี่ยได้ไหมถ้าสมมุติว่าที่เนี่ยมัน10
ครับ
ไร่คนละไร่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยบรรยายส่วนกันแล้วและเข้าไปครอบครองแล้วเนี่ยก็ยังพออธิบายได้ แต่วันนี้คุณพงศักดิ์บอกว่าที่10
อืม
ไร่เพียงแต่ใส่ชื่อเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมคนละ1 ไร่และไม่รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยอาจยาก นะครับผมนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเขา
ครับ
ขายได้ไหมครับพี่
อะไรนะคุณพงศักดิ์สัญญาณไม่ดีฮะ
ทำไมนะ
ถ้าเขากลับใจขายพร้อมกันที่เราขายได้ใช่ไหมครับ
คุณพงศักดิ์ฮะขอสัญญาณหน่อยครับหาสัญญาณนิดนึงนะ
สัญญาณไม่ชัดครับผมครับ
ครับ
มาหรือยังเอ่ยสัญญาณ คุณพงศักดิ์
นะครับ
เมื่อกี้จะถามว่าไงฮะ
ถามว่าไง
ถ้าสมมุติเขายอมขาย กลับใจยอมขาย ท้องเนี่ยขายได้ไหมครับ
ถ้าสมมุติเขายอมขายฮะขายได้ใช่ไหมพี่วิเชียร
ก็ขายได้ไงก็คือครบ10 คนไง ก็เรียกว่าผู้มีกรรมสิทธิ์ร่วมพร้อมใจยินยอมขายก็ได้ก็ตกลงได้เลยเซ็นชื่อก็จบแล้วครับผมครับนะ
แต่ อ่า 10 คนนั้นโอนให้กับคนมาซื้อจบ
รับ 10 คนให้คนซื้อรับตังค์มันก็จบแล้วก็แบ่งกันตามส่วนก็จบ
อ่าอ่า
นะปัญหาอยู่นิดเดียวก็คือเราไม่สามารถใช้ข้อกฎหมาย
แต่ถ้า อืม
ไปบังคับอีกคนหนึ่งที่ให้เขาขายได้ครับผมนะ
ครับ
ครับผมครับ
อืม
ครับคุณมงศักดิ์ครับผมครับ
อ่ะลองไปคุย ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ